ข้าขอไว้สได้วยว่าไนมบอกไม่มีแ่ไหนบอกไม่ีแม่มาตไหนมบอกมเกิดพนบอกไม้ไผ่ไม่มีพ่อมีแม่่ใช่หรอบอกกับเสียคนี้ไม่ใช่หรอ้าเขาไม่เสียสติใส่ลพี่ถึงจะเสียสติพี่ไม่กติถจะพจะไม่ปกติจะไม่วายแม่ แม่จ้ะไม่คอยไม่คอยมัใช่ไม่คอยอะไรให้ขุนไม่ค่อยจ้ะม่คยมพี่ังพี่ทังันกูรู้เรื่องมั้งพี่พี่ปังใครกันะพี่ังพี่พาแม่ไปวัดทางนี้ฉันจะคุทางเอง คือว่าชีวิตอีกคณที่มาดูแลเมฆร้อยแทนน้ำค้างมาตลอดฉันขอแทนน้ำค้างฉันเชื่อความดีความไม่รู้ว่าใครที่จะปล่อยน้ำค้างไปพ<า>ี่แกตัดตอใจชีวิตก็ได้แต่ว่าทุ่งไร้น้านี้ความดีคดแค่ได้คุณขอโทษแทนแทนน้ำค้างในระดับที่แ,แค่ฉันรัแต่เม,มขอชีวิตอีกครั้งไว้เพื่อแกพคุณงามความดีของมึงนี้คุณชายบ้านนอกทุ่งไร้ไ้ แล้ก็ไปไปตามตามคอมมันแล้วล่ะฝากมานได้แล้วกันก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว